สวัสดีครับ
ผมนายนนท์มาปช01เลขที่11
ผมนายสุเมธบุญมาปช2/1เลขที่13
ผมนาย Anirut Armeen ปช2/1เลขที่16ครับ
ผมนายนฤกิจพุ่มพายปช2/1เลขที่8ครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับลำโพงไร้สายอุปกรณ์มีดังนี้ครับ
ก็ที่หนึ่งนะครับก็โทรศัพท์ครับสองก็ชุดส่งสัญญาณ ก็คือจะส่งสัญญาณจากโทรศัพท์ออกมาฮะแล้วก็สามชุดรับสัญญาณฮะสี่ลำโพง ก็ทำลำโพงก็ทำหน้าที่เปลี่ยนสัญญาณไฟฟ้าเป็นสัญญาณเสียงฮะก็เรามาเริ่มลองทดลองกันเลยดีกว่านะฮะ
Stop หน่อยครับ ลอง stop หน่อย
Stop
Stop stop
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าสัญญาณจะผ่านสิ่งกีดขวางได้หรือไม่ ลองดูนะครับ
Stop หน่อย stop หน่อย
อ่ะใช้ได้
ต่อ
เปิดเปิดเปิด
ต่อ
เปิด
เรียบร้อยครับ นี่คือการทดลองของเราขอบคุณครับ
ฮะ
อุปกรณ์ของเราจะ
สามารถ
สามารถ
ส่งสัญญาณได้ไกลถึง1.5 เมตรนะครับ
และสามารถทะลุสิ่งกีดขวางได้ อุปกรณ์ของเราก็
ถือว่าโอเคครับเสร็จสมบูรณ์นะ
ครับ อาจจะมีผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับขอบคุณครับ ครับ
ขอการเสนอ